กัดแล้วครับโอ้โหกระเด็นกระเด็นหลุดอีกแล้วไม้แรก ประจำเลยครับไม้แรกนี่ กัดแน่นอนครับหลุดอีกแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วอยู่แน่ครับนี่ครับอยู่แน่ครับไม้เดียวเลยครับนี่เมื่อกี้หลุดครับ นี่อยู่แน่ครับโอ้โหมาแล้วแต้มแรกครับเฮ้ย โดนแล้วครับ นี่ครับ มินิ3 เซนนะครับโอ้โหโดนแล้วเมื่อกี้หลุดไป ตัวครับ ตัวเมื่อกี้หลุดเล็กไปหน่อย มินิ3 เซนนะครับโอ้โหหมายเดิมๆเลยครับ <coughs> ปลามีเยอะนะครับ ไม่มีหลุดแล้ว มินิ3 เซนนะจ๊ะ มาแล้วแต้มแรกครับเช้านี้ครับ นี่ครับสภาพหมายก็เดิมๆเนี่ยครับ แม่เมื่อกี้หลุดครับตีกอหญ้าเนี่ยครับ งับ วัดหลุดกระเด็นกระเด็นไปเลย มาแล้วแต้มแรกครับสวยๆครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับทุกๆเช้านะครับแหม ไม่ไปไหนไกลก็ไม่ได้ครับจะตีอยู่หมายเดิมๆครับปลาเยอะนะครับแต่ต้องค่อยๆสังเกตให้ดีๆนะครับมีกัดทุกวันนะครับก็ช่วงนี้ก็ อยู่แถวบ้านนะครับก็ สถานการณ์ไม่ค่อยดีขึ้นเลยครับ ช่วงนี้โรคระบาดก็เยอะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ แย่ๆกันตามๆกันไปนะครับมาแล้วแต้มแรกครับ เฮ้ สายสวยครับมินิ3 เซนนะจ๊ะเหยื่อออสเพชรบุรี50 บาทเองครับไม่แพงนะครับ ก็ไปสอบถามกันเองนะครับเดี๋ยวจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะครับ มาแล้วครับแต้มแรกเช้าๆครับวันนี้เวลามีน้อยครับ เดี๋ยวติดตามชมว่า จะได้ผลงานสักกี่แต้มนะครับก็ ฝากผลงานเหยื่อดีๆของออสเพชรบุรีไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ กัดแล้ว กัดแล้วโอ้ย กัดที่เผลอ กัดแล้วครับโอ้โหกัดปลายหญ้าเนี่ยครับ ยู่เลย มองไม่เห็นมันเว้ย เนี่ยมันมีใคร กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วหมายเดียวเลยครับหมายเดียวเลย หมายเดียวเลยครับหมายเดียวเลยครับอยู่ไหม หลุดโอ้ย เย้ย มันพันไอ้นี่หลุดไปเลย กัดแล้วกัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแล้วครับอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมกัดแล้วครับ กัดแล้ว ไอ้เชี่ยหลุดไหม อยู่ครับ ต้องลงครับทางนี้ต้องลงครับ อยู่วะ หลุดแน่หรือว่า หลุดไหม หลุดเย็ดแม่เอ้ย ตัวใหญ่ด้วย หลุดครับพี่น้อง โอ้ย หลุดอีกแล้ว หลุดหลุด โอ้ย เสียดายครับ อุ้ย กัดไม่โดนครับขึ้นกิ่งไม้ก่อน เย้ย ขึ้นกิ่งไม้ก่อน กัดไม่โดน เฮียไล่ตั้งนานโหไซส์มินิครับ เต็มปากเต็มคอ หมายแต้มครับโห มันจะได้แต่ละตัว มินินะครับมินิ 3.5 ครับ สุดยอดได้แต้มนะครับนี่มินิ 3.5 เซนนะครับ สภาพหมายก็เดิมๆครับตีไปตีมาเลยครับมีตัวเป็นโดนครับ เมื่อเช้านี้ก็หลุดไปหลายตัวครับตี กัดโดนมั่งไม่โดนมั่ง พอมันกัดไม่โดนแล้วมันก็ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำแต่หมายมันเคี้ยวอย่างเงี้ยครับตียากเลยครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาต โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย กัดที่เผลอครับ โอ้ยวันนี้เจอปลากัดแปลกๆนั่นเลย